สวัสดีค่ะ วันนี้มากับตัวนี้เลยนะคะโช้ค YSS นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโช้คของรุ่นเวฟ100 New หรือว่าเวฟ100 2005นะคะ ในกล่องนะคะเขาก็จะมีโช้คอยู่ 2 อัน 1 คู่นะคะ ก็คือนี่คือสีดำนะคะ สีดำของเขานะคะ สังเกตดูดีๆ ไม่ใช่ดำแววนะ มันเป็นออกดำด้านก็ไม่เชิงเนาะตัวนี้นะคะในโช้คก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ว่า YSS นะคะ ต้องเป็นของแท้นะคะแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ1กล่องนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องมี1คู่นะแบบนี้2อันนะคะ และอย่าลืมในกล่องของเขานะคะเขาจะมีใบรับประกันสินค้าแบบนี้ค่ะ การรับประกันสินค้าใครที่ซื้อจากร้านของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ มีระยะเวลา 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่ว่าระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะคะ อย่าลืมซื้อไปแล้วลงทะเบียนด้วยนะคะ โอเคนะคะอ้อเขายังมีหลายสีด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงนะคะ สีเหลืองนะคะ ใครที่สนใจ